3 ข้อผิดพลาดที่นักท่องเที่ยวมักทำ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือประมาท เมื่อประมาทแล้วเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อของการโจรกรรมนะคะ ของ พวกที่ชอบขโมยกระเป๋าตังค์ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้ระมัดระวังเก็บเอกสารแยกไว้กับกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์สมควรเอาไว้ด้านหน้าที่คนไม่สามารถล้วงได้นะคะ เป็นกระเป๋าที่สามารถคาดเอวได้ยิ่งดีเลย คาดไหล่แล้วมาอยู่ข้างหน้าได้ อันนั้นดีมากเลยค่ะ 2 ไม่เตรียมตัวไม่วางแผนการเที่ยว ไม่จองโรงแรม คือไปถึงที่แล้วค่อยจอง อันนี้จะพลาดหลายอย่าง เพราะบางทีเป็นช่วงเทศกาลเต็ม ไม่มีที่พักนะคะ แล้วก็จะได้ที่ถ้าได้ก็จะได้ที่พักที่ไม่ดีไม่สมกับราคาที่จ่ายไป ค่าตั๋วเหมือนกัน ตั๋ว รถถ้าจองใกล้ๆก็จะแพง ใกล้ๆวันเดินทางหรือช่วงที่กำลังจะเดินทาง ใกล้ๆจะแพงมากนะคะ บัตรเครดิตและเงินสดนะคะ ให้เตรียมไปด้วย บัตรเครดิตเนี่ยอย่าลืมเปิดด้วยนะคะ เพราะบางคนคิดว่าตัวเองมีบัตรเครดิต แต่ไม่ได้ไปเปิดกับแบงค์ว่าฉันจะเอาไปเที่ยวต่างประเทศ เว้น ประมาณพอเวลาที่เอาไปใช้จริงๆปุ๊บเนี่ยมันใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดกับต่างประเทศ เอ้ย ยังไม่ได้เปิดในการที่ใช้ในต่างประเทศ แบงค์เขาจะล็อกเอาไว้นะคะ เขากลัวว่าบัตรคุณจะโดนขโมยไป อีกอย่างหนึ่งคือสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ สัญญาณโทรศัพท์ไปต่างประเทศเราอยากเปิดสัญญาณ roaming Edge ทุกอย่างต้องเปิดก่อนไปถึง หรือถ้าเราอยากเปิดตอนที่เราไปถึงแล้วเนี่ย จะมีการ โทรทางไกลกลับมาเพื่อที่จะเปิด อันนี้เราก็จะเสียซ้ำซ้อนนะคะ แล้วเอกสารพูดถึงเอกสารเรื่องการประมาทนะคะ เอกสารเนี่ยให้เก็บแยกเลย Copy เอกสารสำเนาบัตรประชาชน เอ้ยไม่ใช่บัตรประชาชน สำเนาพาสปอร์ตถ้ามีสำเนาบัตรประชาชนด้วยก็ดีนะคะ โรงแรมที่เราพัก อันนี้ Copy เอาไว้ เก็บไว้ให้ดี โทรศัพท์เก็บไว้ให้ใกล้ตัวนะคะ 3 ข้อที่ 3 เลย ไม่ยอมทำประกันการเดินทาง ประกันการเดินทางเนี่ยไปนอกประเทศ นอกบ้านนอกเมืองเราค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ คือถ้าเราไม่มี เมื่อก่อนเนี้ยปุ่มเคยคิดว่าไม่จำเป็นต้องมี เพราะว่ามันแพงอ่ะ มันจ่ายหลายหลายพันเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เขามีประกันที่ cover ในราคาไม่แพงสำหรับไปการไปท่องเที่ยวในระยะเวลา สมมุติเราไป 3 เดือนเราสามารถซื้อ 3 เดือนได้ไป 2 อาทิตย์ซื้อ 2 อาทิตย์ได้ เราไปสามารถเลือกแพ็กเกจได้เลยค่ะ ประกันเนี่ย ที่มีไว้ดีตรงที่ว่าถ้าเราตกเครื่อง ถ้ากระเป๋าเราหายนะคะ เกิดอุบัติเหตุ ทุกอย่าง cover ในการเดินทางหมดนะคะ เราต้องไปศึกษาให้ดีว่าบริษัทไหนที่ cover ประเทศไหนบ้าง ประเทศแต่ละประเทศจะ cover ประกันคนละบริษัท บริษัทจะแตกต่างกันนะคะ โอเค ไปเที่ยวแล้วระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ เที่ยวอย่างสนุก แล้วก็ปลอดภัย มีความสุขกลับมาบ้านเรานะคะ โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ หวังว่าเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ